suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวา จังหวัดแม่ฮ่องสอน สนธิกำลังตรวจยึดไม้แปรรูปมีค่า ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ นายมิตร อุตมะ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่สะเรียง เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวา และเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 36 ได้สนธิกำลังร่วมกันตรวจสอบและลาดตระเวนการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ นายมิตร อุตมะได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า มีการพบไม้แปรรูปจำนวนหนึ่ง วางกองกระจายอยู่ตามลำห้วย แยกห้วยกองเปาะ มีลักษณะกำลังจะถูกเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ จึงได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนดักซุ่มเพื่อจับกุมผู้กระทำผิด ไม่พบบุคคลใดมาเอาไม้ คณะเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบและตรวจลาดตระเวนบริเวณลำห้วยแยกห้วยกองเปาะ ท้องที่บ้านห้วยกองเปาะ ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวา ตรวจพบไม้ประดู่แปรรูปวางกองอยู่บริเวณปากห้วยจำนวน 3 แผ่น และห่างออกไปอีกประมาณ 300 เมตร พบไม้ประดู่แปรรูปวางกองรวมกันอีกจำนวน 5 แผ่น และตรวจสอบบริเวณรอบๆ พบตอไม้ประดู่ถูกตัดจำนวน 2 ตอ แต่ไม่พบผู้กระทำผิด เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดไม้ประดู่แปรรูปทั้งหมดจำนวน 8 แผ่น ปริมาตร 0.54 ลูกบาศก์เมตร นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ลาหลวง เพื่อสืบสวนติดตามหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้ต่อไป
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์